ว่าแบบคุกคามพวกคุณนะครับว่าผมไปทำให้เด็กร้องยังไงครับ
ไม่คือแบบบางทีแบบเด็กเด็กเขาร้องไห้ไงเพราะว่าเจอมาเฟียวงโกเล่เข้าไปมันก็เลยจำเป็นต้องร้องไห้ครับ
เดี๋ยวน้องเรากำลังพูดถึงอะไรน้องน้องจะมาแฉพี่ไม่เฉยว่าพี่คุกคามเด็กอะ
ฮะ
น้องจะมาแฉพี่ไม่ใช่ว่าพี่คุกคามเด็กอะ น้อง แล้วน้องรับพี่แบบเนี้ยมันได้เหรอ ไหนนโปเลียนนโปเลียนเอาสิ นี่อย่าเพิ่งแตกพ่ายไวนะ
กินข้าวอยู่
วีน
ขอโทษครับขอโทษครับพอดีครูเรียก
อ๋อครับผมไหนเอาพูดแล้วครับว่าผมคุกคามไง
อ่ะ
กินข้าวกินข้าว
ไม่ไอ้นี่ไงผมเห็นแบบวินนิ่งไปคุกคามคนอื่นอะไรแบบเนี้ยลองมาถามดูเพราะมาเฟียวองโกเล่ไม่เคยยอมอะไรอยู่แล้ว
อ้าวผมก็เลยถามว่าคุกคามยังไงอะที่พวกคุณแบบประกาศว่าผมคุกคามอะประกาศเลยอะแอดมินก็ประกาศในดี jackey อะคุกคามยังไง
อ่าเดี๋ยวผมไม่ดูหลักฐานนะนโปเลียนส่งหลักฐานให้หน่อย
ส่งแชทไปทีดีเบตนะ
ถอนแล้วครับ
เดี๋ยวรอไอ้นี่หลังรอหลังบ้านก่อน
เอ้ยตรงนี้มันกินข้าวอยู่ กินข้าวอยู่
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวรอมาเฟียวงโกเล่เลยคราวนี้หลักฐานมาเฟียวงโกเล่จะแบบชี้ตัว ชี้ตัวเลยครับ
อ่าได้ ผมขอแบบราคาแบบเจ๋งๆนะเว้ยเพราะอันเนี้ยคือผมทำไป20คนอ่ะพวกคุณแบบแฉแค่คนเดียวขอแบบคนเดียวจบๆได้ไหมยังผมยังมีอีก19คนต้องรอเนี่ย
เออผมก็เข้าใจอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวดูหลักฐานก่อน อ่ามีประมาณกี่รูปนะ โอ้โห มีเป็น10รูปเลยครับ
อ่ะส่งมาส่งมา
เดี๋ยวแคปก่อน อ่าเดี๋ยวส่งไปนะเดี๋ยวส่งไปนะ
ส่งมาเลยส่งมาเลยครับ
ในเวทีดีเบตนะเดี๋ยว แป๊บนึง
อ่า ระหว่างนี้ครับถ้าใครสนใจ แบบว่าแบบเป็นมาเฟียก็สิ่งที่ทำเนี่ยครับไปกดไอจีน้องเต้เต้นะครับเอ้ยไม่ใช่ครับพูดเล่นครับ เดี๋ยวน้อง
นี่มีหลักฐาน
อ่าไหนไหน
มีหลักฐานอีกชิ้นส่งมาด้วย
ไหนอยู่ไหน
บอกเลยครับชิ้นใหญ่
นะครับผม
แป๊บนึง
ผมขอแบบว่าหาแบบว่าแบบที่มันแบบผมจำได้ว่าผมมีหลักฐานอันนึงอยู่แต่ผมว่าผมไม่ได้คุกคามนะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่18อันนี้ผมว่าใช่อยู่แต่ถ้าเกิดคนที่คนแรกเนี่ยไม่น่าใช่นะแต่อันนี้คนที่เท่าไหร่วะอันนี้น่าจะคนที่15
โอ้โห15เลยเหรอ
ก็ใช่อ่ะ
อันนี้คือคนที่15เลยเหรอครับ
อ่าใช่ใช่ ก็
ไม่คือแบบคุณคุกคามมาหลายคนแล้วไงแล้วแบบมันลามมาที่ลีฟชาคืน
ไม่
คือมาเฟียวองโกเล่ก็เคยก็ไม่ยอมใครอยู่แล้ว
เขาเรียกทำแต้มเขาเรียกทำแต้มแบบว่านี่ไงทำแต้มอ่ะ
ฮะ
ผมจะเก็บไว้นี่เก็บไว้แบบเอาไว้ใส่ไปประกาศนียบัตรด้วยเอาไว้แบบเอาไว้ใส่เป็นยศอะใส่เป็นเหรียญอะ
ไม่ฟังนะชื่อเสียงของผมมาดังไปทั่วทุกสารทิศคือแบบไม่มีใครแบบ ล้มผมได้
อ๋อ Jackey Family เหรอ ที่ว่าคุยหญิงดีใช่ไหมอะ
อะไร
ที่ว่าคุยหญิงดีใช่ไหม
อะไรวงเล่แฟมิลี่อะ
อ๋อ
วงโกเล่แฟมิลี่อะดังดังไม่เชื่อทุกทิศอะ
อ๋อวงเล่ แต่ทำไมมันเห็นมาจากไอเนี้ยเห็นทำไมเห็นมาจากแบบมาจากดี
ใช่
jackey อย่างเดียวเลยอะ แล้วหลักฐานอยู่ไหนอะ
ฮะ อะไรนะอะไรนะ
หลักฐานอยู่ไหนอะ
เอ้าหลักฐานผมก็อยู่คนในดิส jackey ไงถ้าจะเข้ามาได้ก็แบบ
ก็โดนแบนไง
เก่งแล้วอ่ะ
ก็ส่งมาเลยใช้วิธีอะ
ฮะ
ก็ใช้วิธีส่งมาเลย
อ่าเอาเนี่ยไงผมส่งรูปไปแล้วไงรูปหลักฐานเนี่ยว่าแบบคุณไปแบบไปดูอะไรแบบนี้
อ่า นี่หลักฐาน
เนี่ย ของนิดหน่อยอะไรเนี่ยคือแบบจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะมาเฟียวองโกเล่มีศักดิ์ศรีมีอิทธิพลต่อมาก
ก็พวกคุณบอกผมคุกคามผมก็เลยตอบกลับได้ไงว่าแบบเนี่ยครับดูครับว่าคนที่บอกคุกคาม1 v 20อะแต่ผมขอโทษนะผมไม่บอกตัวเพราะผมแค่พูดตามที่คุณพูดนะ ส่วนอีกอันก็อันนั้นคือคนละกรณีนะ นั่นกรณีของแคปปี้นะไม่เกี่ยวกับในดีนะ
ๆเอ้าไม่เกี่ยวยังไงคุณไปคุกคามดิส jackey อะแล้วแบบมันต้องมาลามมายันดิสเนี้ย
ใช่ไหมคนละคนนะน้อง
คือแบบมาเฟียวองโกเล่ก็ต้องแบบยังไง
น้องน้องฟังพี่นะไอ้แคปปี้คนละคนกันนะ จีจี้แคปปี้ไม่เกี่ยวกันนะน้อง
เอ้า
คนละเส้นเรื่องกันเลย
แคป อ่า โอเคโอเค อันนี้คือเหยื่อรายที่เท่าไหร่แคปปี้นะ
แคปปี้อย่าอะไรที่10
เหยื่อรายที่10
ใช่
โอเค แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมแคปหลักฐานก่อน คือแบบผม
อ่าขอ
บอกเลยนะ คือหลักฐานเยอะมาก
อ่าอ่า
คือสามารถแบบโจมตีแบบนิวเคลียร์ระเบิดได้อ่ะคิดดูเอาอ่ะ
อ่า อ่าพี่ขอหลักฐานที่เป็นอย่างนี้พี่ขอหลักฐานที่มันเป็นแบบอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไงแบบเอาหลักฐานแบบที่มันอยู่ในดีของลิฟชาคืนนะเออมันก็แบบเอาคนในลิฟชาคืนนะไม่เกี่ยวภายนอกนะ
ไม่ไอ้นี่คือแบบมันเป็นส่วนตัวไงแล้วแบบบางทีอ่ะ คือคุณก็ไปคุกคามใน ไอ้นี่ในช่อง voice chat
อ่าไอคนชื่อนี่เหรอแจ็คจีจี้อ่ะ
ฮะ
จีจี้อ่ะใช่ไหม
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ไหนส่งมาส่งมา
แล้วคนชื่อด็อกมันเป็นใครอะ
ด็อกเตอร์ไม่รู้
ไม่แต่แบบชื่อมันคล้ายกับคุณเลย
คนไหน
คือแบบมีเพื่อนกับคุณด้วยเนี่ย
คนไหนคนไหน
อันเนี้ยหลักฐานผมส่งให้แล้วเนี่ย โอ้ย
คนไหน
อันเนี้ยเห็นยังเนี่ย
เออมัน ไหนวะขอเย็ดหน่อย เดี๋ยวนะครับน้องอันนั้นมันนี่นะน้องมีแชทเต็มไหม
ฮะ
น้อง พี่มีแชทเต็มกับคณะจะให้พี่เปิดให้ดูไหม
อ่ะเปิดให้ดูเลยนะขณะนี้ณวินาทีนี้
ได้ครับ รอแป๊บนึงนะ
กันประมาณเนี้ยคือมันไม่ได้เว้ยคือคุณต้องไปนัดตอนกลางคืนอันเนี้ยมันไม่มีใครตื่นกันหรอก
อ่า เอา เอาก็เห็นตกลงกันอ่ะ
ไม่ผมบอก6 โมงถึงเที่ยงคืนเอ้ย6 โมงถึงตี 1อันเนี้ย
ส่งไปแล้วเนี่ย
ไหนมา
อันนี้คืออะไรอ่ะมันก็แฟร์นี่เขาคุกคามเราเราคุกคามกลับไงก็ มันคืออะไรอ่ะจะร้องไม่ได้นะน้อง
ฮะ
ก็คนที่ชื่อด็อกอ่ะคุณอ่ะ
อะไรนะอะไรเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอฝั่งผมพิมพ์แป๊บหนึ่ง
ได้ได้
คือแบบ คนนี้เป็นหัวใจ
ถามเลยนะเอาคนที่มันแบบ
เวลามาเฟีย
เอาคนที่มันแบบเสียงชัดๆมาได้ไหม
ต้อง ได้ได้ได้เดี๋ยวรอพิมพ์ ก็คือสรุปด็อกก็คือคุณใช่ไหมเนี่ยวินนิ่ง
ไม่ครับ
เอ้ยเดี๋ยวนะคือแบบเหมือนผมเห็นข้อความว่าแบบอยากฟังเสียงพี่สาวผมขอฟังเสียงพี่หน่อยเถอะ แล้วแบบ คือแบบคุณคุกคามอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
มันเป็นการฝึกของพวกเขาครับเราทำแบบนี้กันทุกคนครับหน่วยของเกสตาโปทำแบบนี้ทุกคนครับไม่ใช่การคุกคามครับมันเป็นการสอบในข้อมูลครับ
อ่าคือแบบมาเฟียก็ต้องใช้วิธีของมาเฟียหน่อยนะวองโกเล่น่ะเดือดจะรู้ทุกศูนย์เคยรู้จักหรือเปล่า
อองกูเล่อะไรครับมันคุกคามไม่เกี่ยวอะไรกับคุกคามครับ
ไม่คือแบบวองโกเล่พีโมอ่ะเก่งมาก
อ๋อครับครับ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุกคามเหรอครับสรุป
ไม่ก็คือแบบ คือมันผมว่าเห็นไปคุกคามคนอื่นไงผมเลยลองมาถามดูแบบ ว่าแบบ เออทำไมถึงไปคุกคามคนอื่นอะไรแบบนี้
แล้วเขาขอให้น้องช่วยไหมครับ
ฮะ
ฮัลโหลครับแล้วไอ้ที่ว่าคุกคามเนี่ยน้องได้อยู่ในเหตุการณ์ไหมครับหรือว่าน้องแค่แบบเข้ามายุ่งครับ คือพี่จะบอกว่าเหตุการณ์เมื่อนั้นมันจบไปแล้วน้องน้องไม่สามารถนำมาพูดได้แล้วนะ
แล้ว
เหตุการณ์ก่อนๆน้องไม่สามารถเอามาพูดได้นะ
หืม
ไม่ได้ยินเหรอ
โอเค คือถ้าแบบไอ้นี่ ถ้าขึ้นถ้าแบบเปิดเวทีประมาณตอน6 โมงได้ไหมพอดี สมาชิกคนอื่นคือแบบไปเรียนกันแล้ว
โอ้น้องขอแล้วนั้นเอาไป1-0ก่อนนะ
โอเคโอเคเดี๋ยวให้
อ่าได้นะค่อย
มา
มาแก้ตัวอีกรอบนะ
อ่าได้ได้ได้เดี๋ยววองโกเล่มาแก้ตัว
อ่าได้ครับ ได้ครับผม
เพราะว่าตอนเนี้ยเหยื่อเอ้ยไม่ใช่ดิฝั่งเหยื่อฝั่งผมเนี่ยกำลังไปโรงเรียนแล้วเขาไม่มีเวลาว่าง
อ่า อ่างั้น
ผมก็เลยต้องขึ้นมาหาเขาก่อน
อ่างั้น
คือแบบผมต้องเสียเวลาเรียนมาแบบขึ้นอภิปรายให้แบบ คนฟัง
งั้นเอาอีกรอบตอนไหนครับ
มาเฟียวงโกโก้
นับเวลาไว้เลยครับอีกรอบตอนไหนครับ
โอเค ประมาณ6 โมงได้อะประมาณ6 โมงได้
1 ทุ่มได้ไหมครับ
ฮะ
1 ทุ่มหรือ6 โมงดีครับ
เอาประมาณ6 โมงเลยครับ
6 โมงครับเดี๋ยวนึกเวลาก่อนนะ6 โมงก็พอแล้วเดี๋ยวมันมีคนโบกมือมาใครมียศนี่บ้างยศแอดมินอะไรอ่ะ ให้เขามาไปหน่อย สงสัยมีคนจะแบบเขาเรียกอะไรแบบอยากมาปกป้อง
โอ้ยฮานามิแม่งอร่อยจัดเลยว่ะกูอยากกินฮานามิต่อเนี่ย
อ่านี่นะ
อะไรครับ
มาพร้อมกับผัดไทย แซ่บๆอร่อยจัด
อะไรครับ
อันนี้ก็คือลูก
คือ
น้องมาเฟียผมเองนะ
โคตรอร่อยอ่ะ ฮา นามิอ่ะโคตรอร่อยเลย
คือมา เฟียคนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
ครับไปทำงานไปเรียนนะครับส่วนผมจะไปกินฮานามิคู่กับผัดไทยมันแซ่บเหลือเกินอยากกินต่อ
ใช่ครับ ส่วนผมจะไป
แซ่บๆครับ
ทำวองโกเล่พีโมต่อครับ
โอ้
ครับ ผมจะกินผัดไทยต่อนะผมอยากไปกินผัดไทยอ่ะ
ไม่กินบะหมี่เหรอครับ
เออผมผิดไหม
คือแบบ
อุ้ยไม่กิน
ซุปเปอร์สตาร์เนี่ยคือมันต้องไปหาตามที่
ครับผมจะตายแล้วครับผมคิดถึงผัดไทยโรงเรียนครับโคตรอร่อยโคตรแซ่บโคตรนัวโคตรแบบศูนย์กลางจักรวาลของ
ที่บอกไหน
ผมนะครับ
พี่ครับไหนพี่บอกพี่จะมาแฉผมอ่ะโอ้ยหนีไปไหนกลับมากลับมา โว้กลับมา กลับมาเร็ว จะไปไหน